วันนี้เราพามาดูกิจกรรมสนุกๆ แบบร้อยปีมีครั้งกันค่ะ ในกิจกรรม RalliArt Club Meet เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่คึกคักกลางงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ พร้อมกับมีเวียร์ ศุกลวัฒน์และรถหาดูยากกว่า สี่สิบ คันร่วมกิจกรรมนี้ และใครที่เป็นสาวก RalliArt นะคะ ก็ห้ามพลาดแวะเข้ามาชมได้ที่บูธ Mitsubishi ในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง ณ Impact Challenger เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ถึง สาม เมษายนนี้เท่านั้นค่ะ
ก็สำหรับงานนี้นะครับเอ่อก็จะเป็นงานที่ชื่อว่าเอ่อ RalliArt Club Meet นะครับ ซึ่งก็จะเป็นงานที่เราจัดขึ้นนะครับเอ่อเพื่อโปรโมทนะครับเอ่อในส่วนของเอ่อตัว box set นะครับที่ชื่อว่าเอ่อสยาม Gift Town นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเอ่อ box set ที่รวบรวมหนังสือนะครับและของที่ระลึกนะครับ ซึ่งหนังสือเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเอ่อตัว Mitsubishi Evolution นะครับ แล้วก็ส่วนของ RalliArt ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น เอ่อรวมนะครับรถ Mitsubishi Evolution นะครับระดับ top ๆนะของประเทศไทยนะครับ ไว้ในเอ่อเล่มนี้นะครับ แล้วก็งานนี้เนี่ยก็เป็นงานที่เราจัดขึ้นมานะครับ เพื่อโปรโมทนะครับตัว box set ที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ โดยงานนี้เราก็ร่วมกับทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เอ่อ RalliArt นะครับ ก็จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำรถนะครับที่เอ่อลงในหนังสือนะครับคันเด่นๆในหนังสือเนี่ยมาโปรโมทในงานนี้ครับ ก็สำหรับ Motor Show ในปีนี้นะครับเอ่อเราก็มีไฮไลท์เด่นๆมากมายนะครับ ปีนี้เองเนี่ยบริษัทรถต่างๆ ก็ขนรถนะครับรุ่นใหม่ๆมาเปิดตัวกันอย่างคับคั่งนะครับ รวมถึงในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระแสความนิยมนะครับ ซึ่งคนก็นิยมเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เองเนี่ยก็มีในเรื่องของ ราคาน้ำมันที่ค่อนข้างขึ้นสูงนะครับ แล้วก็รัฐบาลเองตอนนี้ก็เริ่มให้การสนับสนุนแก่การ ในส่วนรถของรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่สนใจนะครับอาจจะซื้อรถหรือไม่ซื้อรถตอนนี้ก็ได้นะครับ มาเที่ยวชมนะครับเทคโนโลยีในปีนี้ครับ